เอาพินใส่เข้าไปเลยครับ ช่องที่สองนะ ข้างสายสีน้ำเงิน ช่องที่สอง โอเค ลองเสียบดู จะใช้งานตัดหมอกก็ต้องเปิดไฟหรี่ก่อนนะครับ เปิดไฟหรี่ ตึ้ง เปิดตัดหมอก ตึ้ง โอเค ไปดูสิ ติดไหม สวัสดีครับ พบกับผมช่างบิ๊กครับ ช่อง epoclub ครับ ผมก็จะมีคลิปเกี่ยวกับวิธีการถอดการประกอบการติดตั้งการเดินสายไฟ หรือแม้กระทั่งการแก้ปัญหาเบื้องต้นเกี่ยวกับรถยนต์มาฝากเพื่อนๆอยู่เป็นประจำนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับการ ต่อสายไฟขึ้นก้านนะครับ Honda Jazz GE ต่อสายไฟตัดหมอกขึ้นก้าน ก้านสวิตช์เปลี่ยนเป็นรุ่นรุ่นที่มีสวิตช์ตัดหมอกตรงนี้ครับ ครับ ปกติมันก็จะไม่มี ครับ ก็ บางรุ่นอาจจะมีมารุ่นท็อปรุ่นท็อป เจ พี มีนะครับ ก็เปลี่ยนแล้วก็มา เราก็จะมาทำการ ต่อสายไฟตัดหมอกขึ้นก้านครับ เปลี่ยนจาก เปลี่ยนจากกดสวิตช์กดเปิดกดปิด ให้มาสั่งงานที่ก้านนะครับ ต้องทำอย่างไรบ้างมาดูกัน ครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ สายไฟ อันนี้สวิตช์นะครับ ก็ถอดปลั๊กสวิตช์ออกเลย เราไม่ได้ใช้แล้ว ครับ สายไฟสวิตช์จะมีสายไฟอยู่สี่เส้น ครับ อ่าอันนี้เป็นเป็น ชุดสายไฟของเทียบนะครับของจีนครับ ให้ อ่า สีแดงนี่มันก็คือมาจากแหล่งเดียวกันก็คือสีแดงเส้นเดียว ให้ทำอย่างนี้นะครับ ก็คือ เอาสีแดงกับสีเหลือง ต่อเข้าหากันเลยนะครับ อันนี้เป็นไฟบวกนะ ต่อเข้าหากันเลยครับ สีแดงเส้นไหนก็ได้ ต่อเข้าหากันเลย จะตัดทิ้งไปเลยก็ได้นะครับ หรือจะคงไว้ก็ได้ ก็คือต่อเข้าหากัน ครับ อันนี้ไฟไฟหรี่ อันนี้สีเหลือง หรือบางชุดจะเป็นสีน้ำเงินหรือสีเขียวนะครับ ก็ ต่อเข้าไปเลยครับ คราวนี้ก็เหลือสีดำ สีดำอันนี้เราไม่ได้ใช้ เราไปเอาออกจากกราว ปกติแล้ว ก็จะต่อกราวไว้นะครับ ต่อกราวไว้สีดำต่อไว้อยู่ตรงนี้ เส้นนี้ ต่อไว้ที่น็อตตัวนี้เพื่อเอาออกนะครับ เอาออกจากเอากราวออกจากน็อต แล้วเราก็เอากราวเนี้ยโยงขึ้นไปที่ก้านนะครับ ก็เดี๋ยวทำให้ดู โยงขึ้นไปที่ก้านแล้วก็ต่อเข้าช่องไหน ครับ โอเคก็ มาต่อสายไฟกันเลยครับ ปลั๊กปลั๊กนี่พอดีคุยกับลูกค้าแล้ว ตัดทิ้งเลย ลูกค้าไม่ใช้ครับ ก็ ตัดตรงนี้เลยก็ได้ครับ อืม สีดำ ไม่ได้ใช้ ตัดไปเลย ครับ สีดำไม่ได้ใช้ก็ใส่ เอาท่อหดพันไว้เลย ท่อหดหดหดไว้เลย ปึ๊บ สีดำอันนี้คือมาเลี้ยงไฟหรี่ที่สวิตช์ ครับ เราไม่ได้ใช้ สีแดงกับสีเหลือง สีแดงไฟหรี่ สีเหลืองส่งไปหน้ารถ อ่า ไม่ใช่ส่งไปหน้ารถ ส่งไปรีเลย์ รีเลย์ค่อยเตะไปหน้ารถอีกทีนึง ครับ ก็ต่อพ่วงกันเลย ครับ บางชุดเป็นสีน้ำเงินหรือสีเขียว นะครับ พันแบบนี้เลย แล้วก็เอาท่อหดสวมไว้ หรือใครไม่ตัดปลั๊กก็ ก็ลองทำดูนะครับ ก็คือพันไปแบบนี้แหละ ต่อพ่วงเข้าหากัน จึ๊บ ก็เก็บไว้ในท่อกระดูกงูไปเลย อ่า จะได้ไม่ไปแตะกับ อย่างอื่น รัด cable tie เก็บไว้ ซ่อนไว้ ก็เดี๋ยวซ่อนๆไว้แถวนี้ไม่ไม่ได้ซ่อนนักอะไรนักหรอกก็ ก็เก็บให้เรียบร้อย ก็อยู่ข้างๆตรงนี้แหละ ครับ โอเค ต่อไป ก็ไปเอาสายกราวออกจากน็อต เพื่อ โยงขึ้นมาที่ก้านครับ เพราะว่ามันสั่งงานด้วยกราว กดออกมาแล้วคือเส้นนี้ คือเส้นนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ต่อสายไฟให้ยาวขึ้นเพื่อโยงขึ้นไปที่ก้าน ครับ เดี๋ยวเก็บน็อตเข้าที่เดิมก่อน อืด อ่าครับก็หาสายไฟมา ทำการต่อ สายกราวอันนี้ ให้มันยาวพอที่จะมาถึงเสียบปลั๊กก้านนี้ได้นะครับ แล้วก็ ต้องมีปลั๊กแบบนี้นะเพื่อเอาพิน เพื่อเอาพินมาเส้นหนึ่งครับเอาไปใช้ ครับปกติซื้อก้านมือสองมาอ่าคนขายก็จะให้ปลั๊กมาด้วยอยู่แล้วแหละ ก็แกะพินเพื่อมาต่อสายไฟแล้วก็เอาไปเสียบกับปลั๊กนี้ เอามาต่อกันเลย ตัด เนี่ยหลบลงมาข้างล่างนิดนึง อันนี้มันพินมันถอน แป๊ะแป๊ะแป๊ะ ครับก็ต่อยาวหน่อยก็เดี๋ยว เปิดประกับคอ แล้วก็โยงสายไฟขึ้นมา เราจะต้องมาต่อเสียบเข้ากับปลั๊กนี้นะครับ ก็เปิดประกับคอทั้งทั้งข้างบนข้างล่างเลย อืมอืมอืม ปลดสายไฟก่อน ก็ รัด cable tie ไปด้วยเลยแล้วกัน ครับ อ่านี่หลุดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย อึ๊บ ใครจะรัด cable tie ก็ได้หรือจะเทปพันสายไฟพันไปเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวก ครับโอเค เพื่อโยงมานี่ มาเข้าปลั๊กนี้ที่เสียบ หลังก้านสวิตช์นะครับ โอเคเรามาแกะเอาพินก่อน สายไฟเส้นเล็ก ไม่เป็นไรเพราะว่ามันใช้มันสั่งด้วยกาวจะเตะรีเลย์ ครับ ก็การที่จะแกะเอาพินนี้นะครับก็ ต้องแกะเอาสีขาวนี่ออกมาก่อน แกะสีขาวออกมาก่อนแล้วก็เอาเข็มหมุดมาสะกิด เอาพินออก ครับก็ เอาเข็มหมุดมา สะกิด ตึ้งอ่าออกมาแล้ว เอาเส้นนี้แหละ ครับ ทีนี้ก็เอามาเสียบต่อ ช่องนี้นะครับ ก็เราโยงสายไฟขึ้นมาเพื่อจะมาเข้ากับปลั๊กที่เสียบหลังก้านสวิตช์นี้นะครับ ก้านสวิตช์ตัดหมอกก็คือปลั๊กอันนี้อันใหญ่นี้ ต่อสายไฟเข้าช่องนี้ มันจะว่างอยู่นะครับช่องที่หนึ่งช่องที่สองเราใส่ช่องที่สองข้างสายสีฟ้านี่นะครับช่องที่สองข้างสายสีฟ้า ครับก็โอเคก่อนจะใส่พิน มันใส่เข้าไปเลยไม่ได้ต้องเอาสีขาวนี้ออกมาก่อน ก็ต้องแงะนะครับ แงะ ระวังมันหักด้วยครับ อาจจะยากหน่อยนะครับ ระวังมันมันหักเพราะว่ามันมันมันอ่อนมันมันบางอ่า อึ๊บออกแล้ว เอาพินใส่เข้าไปเลยครับ ช่องที่สองนะข้างสายสีน้ำเงิน ซึบ สวมสายสีขาวแล้ว เนื่องจากมัน มันแน่น สายไฟมันเยอะ อ่าเอา ไล่ขึ้นไปก่อน สวมเข้าไป สวมในลักษณะ แบบนี้นะครับ เอาเอาแง่งไว้ข้างล่างครับ ช่องที่สอง เออ แก๊กมันจะดังกิ๊กอ่าแสดงว่าล็อกแล้วก็ปิด ปิดสีขาวนี้ได้เลยครับ สวมลงไป แล้วก็ดันขึ้นข้างบน ให้ชิดบน ปึ๊บ นี่ชิด ชิดขอบบนนี่อันนี้ขอบล่าง ครับมันก็จะล็อกแล้ว ต่อสายไฟเลย ต่อแถวนี้แล้วกัน ตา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  สวมท่อหดไว้ก่อน โอเค จากนั้นก็ ใช้เทปพันสายไฟเก็บงานให้เรียบร้อย นะครับ โอเค ลองเสียบดู เสียบเข้าหลัง ก้านสวิตช์ยกเลี้ยว อย่าลืมเสียบแอร์แบ็กเพราะว่าเรา ต้องเปิดสวิตช์กุญแจ อืมฮึ โอเค คันนี้บังเอิญต้องเปิดสวิตช์กุญแจ on ถึงจะเปิดตัดหมอกได้ แต่ว่า เอ่อ ปกติคันอื่นที่ที่ต่อแบบไม่ไม่ได้แปลงปลั๊ก ก็เปิดไฟหรี่ได้เลย เปิดตัดหมอกได้เลย ตึ้ง ติด จะใช้งานตัดหมอกก็ต้องเปิดไฟหรี่ก่อนนะครับ เปิดไฟหรี่ ตึ้ง เปิดตัดหมอก ตึ้ง โอเค ไปดูสิ ติดไหม ติดทั้งสองข้าง โอเค เดี๋ยวลองปิดดู ปิด ติด เปิดปิดได้ โอเค ก็สำเร็จ สำเร็จเรียบร้อยครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยสำหรับต่อสายไฟตัดหมอกขึ้นก้าน Honda Jazz GE นะครับ ครับ ก็เป็นที่สำเร็จครับ ก็เดี๋ยว อ่า เปิดไฟหรี่ก่อน เปิดตัดหมอก แล้วก็ไฟก็ติดนะครับ แล้วก็ปิดครับ ก็เสร็จแล้วเราก็เก็บงานประกอบกลับเข้าที่เดิมให้เรียบร้อยนะครับ ผมก็จะไม่ได้เก็บให้ดู เพราะว่าทุกคนก็น่าจะเก็บประกอบกลับคืนได้เหมือนเดิมนะครับ ครับ ก็รบกวนฝากช่อง epoclub ด้วยนะครับ ผมก็จะมีคลิปเกี่ยวกับวิธีการถอดประกอบการติดตั้งการเดินสายไฟหรือแม้กระทั่งการแก้ปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์มาฝากเพื่อนๆอยู่เป็นประจำนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe หรือเป็นไปได้ก็กดแชร์คลิปให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจ ทำคลิปดีๆ ส่งต่อความรู้บอกเล่าประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ทำตามกันนะครับ พบกันใหม่ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ